สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการ เอฟเอ คัพของประเทศอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างวีคอมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาร์เทิลพูลคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 02:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา1เกมซึ่ง1เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านฮาร์เทิลพูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวีคอมผลคือเสมอกันไป2-2ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างวีคอมกับทางด้านทีมเยือนอย่างฮาร์เทิลพูลนะครับทางเจ้าบ้านวีคอมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมอที่ 100% เต็มและแพ้ที่ 0% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างวีคอมนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างวีคอมนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านฮาร์เทิลพูลผลคือเสมอกันไป2-2ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างวีคอมนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างฮาร์เทิลพูลนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างฮาร์เทิลพูลนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวีคอมผลคือเสมอกันไป2-2ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างฮาร์เทิลพูลนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 16.67% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา1เกมซึ่ง1เกมนั้นนะครับจบลงไปด้วยผลเสมอวันนี้จากการที่วีคอมต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาร์เทิลพูลในคู่นี้ผมมั่นใจไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างวีคอมครับผมวันนี้จึงขอฟันธงว่าวีคอมสามารถเปิดบ้านชนะทางฮาร์เทิลพูลไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการ เอฟเอ คัพของประเทศอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างสตีฟเนจเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิลตันคีนดอร์คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 02:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างสตีฟเนสนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านมิลตันคีนดอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตีฟเนสผลคือเสมอกันไป2-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างสตีฟเนสกับทางด้านทีมเยือนอย่างมิลตันคีนดอร์นะครับทางเจ้าบ้านสตีฟเนสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 20% เสมอที่ 40% และแพ้ที่ 40% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสตีฟเนสนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ3และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านสตีฟเนสนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านมิลตันคีนดอร์ผลคือเสมอกันไป2-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสตีฟเนสนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 50% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างมิลตันคีนดอร์นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างมิลตันคีนดอร์นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตีฟเนสผลคือเสมอกันไป2-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างสตีฟเนสนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 16.67% และแพ้ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่ง 5 เกมนั้นนะครับเป็นทางทีมเยือนอย่างมิลตันคีนดอร์ที่ทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่ทีมเยือนอย่างมิลตันคีนดอร์ต้องบุกออกไปเยือนทางด้านสตีฟเนสในคู่นี้ผมขอฟันธงว่ามิลตันคีนดอร์สามารถบุกไปชนะทางสตีฟเนสได้ด้วยสกอร์0-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการ เอฟเอ คัพของประเทศอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเชลแนมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิลลิ่งแฮมคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 02:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเชลแนมนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านจิลลิ่งแฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชลแนมผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างเชลแนมกับทางด้านทีมเยือนอย่างจิลลิ่งแฮมนะครับทางเจ้าบ้านเชลแนมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 0% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลแนมนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลแนมนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านจิลลิ่งแฮมผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลแนมนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างจิลลิ่งแฮมนะครับ พวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างจิลลิ่งแฮมนะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลท์แน่ม ผลคือเสมอกันไป1-1ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างจิลลิ่งแฮมนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกม ซึ่ง 2 เกมนั้นนะครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างเชลท์แน่มที่ทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่เชลท์แน่มต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิลลิ่งแฮม วันนี้ผมจึงขอฟันธงว่าเชลท์แน่มสามารถเปิดบ้านชนะทางจิลลิ่งแฮมไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ